แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศเพราะว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
อ้าวงั้นเดี๋ยวครับผมงั้นเดี๋ยวขออนุญาต
ในใจท่านพวงมาลัยไม่ได้มีความหมายใจผมคำอธิษฐานผม
เรียนเชิญเลยก็ได้ครับพี่ ครับผม
ครับผมขอ
แล้วผมก็จะเรียนท่านว่าผมยังยืนยัน
เชิญ
ฮะ
แล้วยังตั้งใจที่จะทำตามที่ผมเคย อธิษฐานไว้
ครับเชิญเลยครับพี่ครับ
เชิญเลยครับ
หน่อย
เอางี้ครับพี่
มันก็มาจากไหนมาจากด้วยกันไหมมันก็มาจากที่ที่เดียวกันทั้งนั้น
เดี๋ยว พี่ไปกราบเลยกราบแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแล้ว
เอ อ ใช่
แต่ว่าขออนุญาตใช้เวลาไม่นานแล้วก็
ผมรับเรื่องทุกอย่างไว้วันนี้แล้วก็
นี่เดี๋ยวมี
เดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวผม
เขาจะมารายละเอียด
แล้วก็คือว่า
คุยพี่เอง นะครับ
เดี๋ยวฟังกันต่อหน้าว่าแล้วคือ ไอ้ที่ผมยังยืนอยู่ตรงนี้ผมก็จะขออนุญาต นับถือท่านนะ
ครับ
สวัสดีท่านใช่ไหมท่านรองนายกประวิตรเพราะก่อนหน้านั้นเมื่อ8
เดี๋ยว
ปีที่แล้วผมก็เคยอยู่ในร.1นะไปถามดูแล้วกันไปถามพี่คนหนึ่งที่ใกล้ชิดกับลุง
แต่
ป้อมอ่ะผมก็จะบอกวันนี้ถ้ามีโอกาสผมก็จะขอไหว้ท่านผมไม่มีอะไร
ว่า
วันนี้ภารกิจ
ก็จะสวัสดีแค่นั้นสวัสดีด้วยความนับถือนะ
ก็คือ
ครับ
ด้วยความนับถือ
ไม่ครับพี่คือในส่วนข
มันมีโปรแกรมมีอะไรอยู่
องตรงนั้นคือในภารกิจ
อันนี้ถ้า
คือผมขออนุญาตพี่เอางี้เดี๋ยววันต่อไปเนี่ย
ที่เขาตรวจ ครับ ก็เอาแค่ตอน
ให้ฟังต่อหน้าแล้ว
เดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวพี่มีอะไร
พูดเดี๋ยวจะหาว่า
มีนั่นเลยนะฮะ
ผมขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงาน
ไม่เป็นไร
เข้าใจป่ะ
วันนี้โปรแกรมเยอะโปรแกรมเยอะ
เดี๋ยวนี้ หมายจริงตามมาได้เอา งั้นเอา
คือ
น้องเป็นผู้
อ้าวพี่
ขออนุญาตพี่
จัดการเอาน้องพูดเลย
อ้าว
ขออนุญาตพี่
เพราะน้องรับผิดชอบพื้นที่นี้
ครับ พี่ขออนุญาตพี่ไป
มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเดี๋ยวน้องก็โดนทางปกครองอะไร
ครับ
ฮะ
มาเอามา
ขออนุญาตให้พี่กราบพระรูปรัชกาลที่4ได้
ครับ
แต่หลังจากนั้นผมขออนุญาตเชิญนั่งพักเพราะว่าภารกิจที่ท่านสรสองเนี่ยมาท่านมาตรวจเยี่ยมแล้วมาดูการปฏิบัติการนิดเดียวครับพี่
ผมขออนุญาตนี่ มันมีหลายเรื่อง
เอาอย่างนี้ผมถามสองประเด็นผมถามสองประเด็นเอาถามสองประเด็นจะได้จบวันนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาน้องๆเขาก็ได้มีภารกิจเขาอื่นเหมือนกัน
อันนั้นเป็นเรื่องคนละส่วนกันมันคนละส่วนกันนะครับพี่ ครับ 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 ครับ
เอาว่าวันนี้ผมตั้งใจมาเพราะว่าผมบอกแล้วจะขออนุญาตพบ
ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้คนประสานกับนายเวรอยู่
ครับผม
เราแต่ว่าก็คงอาจจะยังไม่ได้รับคำตอบเพราะร่วมประชุมอยู่ด้วยถูกไหม
ครับผมใช่ครับ
ครับ
อันนี้คือหนึ่งที่ผมตั้งใจมาสองไม่ได้มีเจตนานะก็บังเอิญอีกอ่ะเพราะก็ เอเปกของเรานะด้านความ ปลอดภัยความมั่นคงของประเทศชาติโอเคอันนี้ผมก็นี่ว่าโอกาสนี้เลย จะขออนุญาตสวัสดีท่านรองนายกประวิตรแต่ถ้าน้องคิดว่านะ ท่านจะไม่สบายใจหรืออะไรผมไม่รู้
ครับครับ
นะก็ ไม่เป็นไร
เอาแค่ส่วนแค่กับรสี่
ได้ขอบคุณนะพี่ครับ
ไม่ใช่มีครับ
คือท่านจะได้
ครับ
เอาตรงนั้นก็
คือนั่นคนละส่วนกัน
ได้แล้วเดี๋ยวมา คุยกันต่อ
แล้วเราจะนัดหมายกันใหม่ไหม
พี่ครับ
คือถ้ารอกันอย่างนี้พวกน้องเขาด้วยไง
ใช่
คิดว่าไง อ้าวนัดหมายใหม่กันนะนัดหมายใหม่
นัดหมายใหม่หน่อยนะ
มี
กัน
โอเค
จะได้เรื่องนี้ประเทศชาติเราโอเคเรา เรื่องเวลาของเราได้
พี่มีเตรียม พวงมาลัยมีอะไรมาไหมครับ
ไม่มีผมมาตั้งใจก็
มีเรา
ผมรู้ความเคลื่อนไหวขนาดนี้และผมทำงานคนเดียวได้ไหมผมบอกไอ้คนที่มันโอ้โหคงมีคนให้ข้อมูลทั้งสังคมมาผมมีคนให้ข้อมูลเชิงลึกไม่ได้ผิวๆด้วย ก็สุดแล้วแต่มาพิสูจน์กันผมไม่ต้องการเป็นคนดีของสังคมไม่ต้องกังวลผมไม่ไปแย่งตำแหน่งนี้ของคุณนะผมไม่ต้องการชีวิตพ้นจากราชการแล้ว ประกาศสักใบโล่ สักผมไม่ใช่คนแบบนั้นผมไม่ได้ติดยึดอะไรแต่วันนี้เอาใครทำได้มากกว่าใครก็อย่ามาขวางกัน ครับ
คือสรุปแล้วเอาง่ายๆวันนี้พี่สันทนะมายืนยันความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจใช่ไหมฮะ
อันนี้คือเรื่องตัวเรา นะว่าหากเขาให้เขาผมนั่งรอเลยให้เขาตรวจสอบเลยให้เขาประกาศไปเลยเจ้าหน้าที่ทั้งทุกสน.ในนครบาลหรือทั่วประเทศไทยเลยผมนั่งรอข้อหาอยู่มีไหมถ้าหลังจากวันนี้ให้ผมรอถึงเที่ยงคืนผมก็รอไม่เป็นไรนะถ้าหลังจากเที่ยงคืนวันนี้ไม่มีข้อกล่าวหาผมก็ไอ้ปาก ไม่อยากใช้คำพูดไม่ดีเอานะไอ้พวกปากเหม็นๆทั้งหลายก็หยุดซะหยุดพูดนะหรือพูดต่อพวกคุณก็เหม็นเองนะ
แล้วจะแจ้งข้อหาในชูวิทย์ด้วยไหมคะที่เขา
ผมแจ้งไปแล้วแจ้งอีกหลายคดีนี่กำลังรวบรวมเพิ่มเติมอีกนี่ก็จะ นี่เดี๋ยวฝ่ายทีมงานผมฝ่ายกฎหมายกำลังรวบรวมผมยังไม่มีเวลาเดี๋ยวผมก็จะไปแจ้งใครพูดอะไรมาผมรวบรวมสะสมไว้เดี๋ยวมีเวลาก็ดำเนินการพร้อมพยานหลักฐานทำทางทั้งหมดนะไล่พวกอยากมาซ้อนท้ายแล้วไอ้นี่โทษนะพวกเราเพจเล็กเพจน้อยถุงผมอะไรบางคนก็หยาบคายพูดตรงๆใช่ไหมก็หวังอะไรเราก็รู้อยู่นะใช่ไหมพอผมลองเข้าไปสิปั๊บมันก็พุ่งปี๊ดเลย ยอดวิวยอดอะไรผม คุณก็เล่นของคุณไป เพราะผมไปไม่อยากจะไปเสียเวลาไม่อยากไปเสียเวลากับพวกคุณเอาสาระประเด็นดีกว่า ครับนะเอาตรงนี้เดี๋ยวรอ
เอกสารพี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ท้ายรถสิสามกระเป๋าโอ้โหสามกระเป๋าสามกระเป๋าก็รอผมรอได้ไม่เป็นไรนะ
เปิดได้ไหม เอามาอินเสิร์ตซะหน่อยไหม
ฮะ ขอไปสวัสดีสักครั้งได้ไหม เพราะอยู่ข้างในรอหนึ่ง ไม่มีโอกาสนะ วันนี้ก็เพราะรอหนึ่งก็เข้าไม่ได้แล้วผมอะหลังจากเกิดเหตุการณ์ปฏิวัตินะผมก็เข้าไม่ได้แล้ววัน
พี่ต่อเอาเอกสารมา insert หน่อยไหมสักนิดนึง
เยอะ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 มากเยอะจริงๆ3กระเป๋าอะเยอะ3กระเป๋ามีแต่ข้างในกระเป๋าเอามาแล้วเดี๋ยวผมต้องจัดใหม่
เนาะ โอเค
ผมแยกแฟ้มแยกอะไรไว้แล้ววางหิ้วให้ดูได้3กระเป๋าจริงไม่ได้พูดเล่นนี่ในได้ของไม่มาหมดอะ
จ้ะ อ่า
นะ
ขอบคุณครับพี่ต่อเดี๋ยวขอเก็บ insert
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย